ปี สองพันสิบสอง ที่นี่กันด้วย
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมาที่นี่ทั้งทีเพลงก็จบไปช่วยเพลงอะไร
เก่งมากครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากยังไงก็ตามนะพวกเราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนสักรอบแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงต่อไปกัน
ได้ครับ
สวัสดีครับพวกเรา K-otic ครัับ
เคโอติคร บ
เอาล่ะวันนี้เนี่ยพวกเรามาที่นี่ทั้งทีนะครับมาต้อนรับปีใหม่ทั้งทีวันนี้พวกเราก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วย
ถูกต้องแล้วครับผมแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นเพลงที่เพิ่งมี เอ็ม วี ตัวล่าสุดออกมาเลย
ใช่แล้วครับล่าสุดพวกเรา K-otic นะครับก็มี เอ็ม วี ตัวใหม่ออกมาพร้อมกับเพลงตัวใหม่ด้วย
ถูกต้องครับ
ซิงเกิลนี้เนี่ยพวกเราตั้งใจทำกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากทุกๆคนแล้วกันถ้าใครลองได้ช่วยร้องด้วย
ครับ
ถ้าใครยังร้องไม่ได้กลับไปฟังบ่อยๆนะครับกับเพลงนี้เลยเผื่อวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ไปฟังกันเลยครับ
ไม่มีใครอยากลืมเรื่องที่เราอยากจำฉันนั้นก็คนหนึ่งฉันนั้นก็คนหนึ่งที่ไม่เคยโกหกหัวใจก็แค่อยากจดจำแต่แค่รักหมดใจฉันลืมไม่ไหวหรอกให้ลืมไม่ได้หรอกไม่ได้ลืมคนง่ายเมื่อใครฉันซื้อของขวัญที่จะให้ในวันเกิดหนังสือเล่มนี้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้รองเท้าของฉันคู่ที่เธอก็เคยใส่จะเตรียมมันไว้ให้เธอ
มาช่วยร้องกันด้วยนะ
เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะกลับมาเพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจเพื่อวันพรุ่งนี้เธอไม่เหลือใครและนึกขึ้นได้ว่ามีฉันเพื่อวันพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเขาได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้นเพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิดมันเป็นจริงอาจจะต้องเลิกราแต่ไม่เคยเลิกรักฉันทำไม่ไหวหรอกให้ทำไม่ได้หรอกได้แต่ยอมทำตามหัวใจโลกคือการเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เปลี่ยนไปฉันลืมไม่ไหวหรอกให้ลืมไม่ได้หรอก ไม่ได้ลืมคนง่ายเหมือนใคร ของขวัญที่เธอให้ในวันเกิดหนังสือเล่มนี้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้รองเท้าของฉันคู่ที่เธอก็เคยใส่ จะเตรียมมันไว้ให้เธอ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะกลับมาเพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอไม่เหลือใคร และนึกขึ้นได้ว่ามีฉันเพื่อวันพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเขา ได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้น เพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิดมันเป็น
In case keep racing pain on the right lane, but you're on the wrong lane. Rewind, stop, pause, play, turn it all back to yesterday. And in case your tears come back, sit on the train, let's call it a track. Keep your bags unpacked in case you decide to come back.
เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะกลับมาเพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ เพื่อวันพรุ่งนี้เธอไม่เหลือใคร และนึกขึ้นได้ว่ามีฉันเพื่อวันพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเขา ได้กลับไปยืนที่เดิมตรงนั้น เพื่อวันพรุ่งนี้เรื่องที่ฉันคิดมันเป็นจริง
언젠간 다시 돌아올지도 모르니 네 맘이 변할지 모르니 난 아직 이렇게 널 기다리고 있어. 나에게 너밖에 없어. 힘들었던 수많은 날들 행복하게 너에게 더 잘할 수 있게 내게 기회를 줘. 돌아와줘.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากครับ
บ